ก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งจอ Android ครับ MISUBISHI TRITON คันนี้นะฮะ ให้ดูนะครับ โอเคครับ control พวงมาลัยใช้ได้ปกตินะครับบวกเสียงลบเสียงนะครับ ความช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับสเปคของตัวเครื่องเล่นนะครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ตนะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับลูกค้าท่านไหนครับมีความสนใจนะครับอยากติดตั้งเครื่องเล่น Android แบบนี้ครับติดต่อไปที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับสาขาบายพาส36ติดต่อได้ที่เบอร์ 0991944289 ติดต่อคนได้เลยครับสวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling.
ระยองครับวันนี้ลูกค้ารถ MISUBISHI TRITON นะครับมาดำเนินการติดตั้งจอ Android นะครับ จะให้ดูนะครับตัวจอเดิมนะฮะ ในจอเดิมนะครับ มาทดสอบเสียงสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ ทำการทดสอบ นะครับเสียงออกปกติ control พวงมาลัย ใช้งานได้ปกตินะครับ control พวงมาลัยบวกเสียงลบเสียง โอเคครับเดี๋ยวทำการติดตั้งได้เลยครับ